1>, 1. นาทีมีคำตอบกับสารรัฐธรรมนูญสารรัฐธรรมนูญมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับสารรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรตุลาการประกอบด้วยตุลาการสารรัฐธรรมนูญจำนวน9คนจากบุคคลดังต่อไปนี้ 1. ผู้พิพากษาในสารดีกาซึ่งได้รับคัดเลือกโดยที่ประชุมใหญ่สารดีกาจำนวน3คน 2. ตุลาการในสารปกครองสูงสุด ซึ่งได้รับคัดเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดจำนวน2คน 3. ผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติศาสตร์จำนวน1คน 4. ผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์หรือรัฐประสาสนศาสตร์จำนวน1คน 5. ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน2คนศาลร,รัฐธรรมนูญ